ครับมาพูดถึง tag ของเกมนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเกมนี้ tag ค่อนข้างธรรมดาครับจะมีตึงๆอยู่แค่3 tag ด้วยกันนะก็จะหนีไม่พ้นตัว R word นะครับที่แปลว่าข่มขู่ฝืนใจนะเอาไปตีความหมายเอาเองนะครับและ tag ต่อไปก็จะเป็น tentacles หรือที่แปลว่าพี่หนวดนั่นแหละฮะที่เราเห็นกันได้ตามโดจินและ tag สุดท้ายก็คือ monster นั่นเองครับเรียกได้ว่าค่อนข้างแฟนตาซีใช้ได้เลยใช่ไหมครับตัวเกมนะครับนำเสนอในสไตล์ visual novel ที่ผสมผสานความเป็น RPG Open World Sandbox อยู่ในตัวนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆครับส่วนหนึ่งที่เป็น visual novel นะครับก็จะค่อนข้างอ่านเยอะมากๆนะแต่พอถึงเวลาที่เราเข้าสู่โหมด gameplay จริงๆแล้วเนี่ยก็มีอะไรให้เราทำเยอะเช่นกันครับฉะนั้นแล้วผมมองว่ามันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวใช้ได้เลยเล่นสนุกอ่านตาแตกนี่คือนิยามสั้นๆที่ผมตั้งให้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเกริ่นเนื้อเรื่องโดยย่อแล้วกันนะจะพยายามหลีกเลี่ยงตัว spoil ให้มากที่สุดนะครับเกมนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นเอสเตอร์หนุ่มน้อยผู้มีความฝันสูงสุดคือการได้ตอกพี่สาวตัวเองวงเล็บไม่แท้แต่จู่ๆเนี่ยจะเดินไปตอกเลยมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเราอาศัยอยู่ในโลกที่ต้องรักษาศีลของเทพธิดาอย่างเคร่งครัดซึ่งหนึ่งในศีลที่ต้องรักษาก็คือห้ามมากชู้หลายผัวเมียนั่นเองครับคำถามคือถ้าเราทำผิดศีลเนี่ยมันจะไม่ได้เลยเหรอคำตอบคือได้ครับแต่คุณพร้อมรับผลของการกระทำที่ตามมาได้หรือเปล่าล่ะเพราะว่าผู้ที่ทำผิดศีลในโลกนี้นะครับจะถูกคำสาปให้ชีวิตทำอะไรก็หายนะไปหมดคุณจะปลูกผักเหรอผักของคุณจะตายคุณจะเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมสัตว์ของคุณก็จะตายเอาง่ายๆคือทำอะไรก็จะไม่เจริญครับท้ายที่สุดแล้วทางรอดเดียวของคนพวกนี้ก็คือต้องหันหน้าไปเป็นโจรคอยออกปล้นฆ่าชิงทรัพย์และทำสิ่งต่างๆนานาที่ชั่วช้าสามานั่นเองครับจุดจบก็คงไม่พ้นที่ทางการจะต้องส่งอัศวินออกมากวาดล้างพวกมันนั่นแหละฮะเพื่อหลีกเลี่ยงอนาคตแสนเศร้านี้พระเอกของเราเลยตั้งใจว่าเขาจะสอบเป็นอัศวินให้ได้เลยเพราะว่าการที่ได้เป็นอัศวินแล้วนั้นคุณจะได้สิทธิพิเศษเหนือคนทั่วไปอย่างมากมายและหนึ่งในนั้นคือคุณจะมีหลายผัวหลายเมียก็ทำได้ย่อมไม่ผิดอีกต่อไปและนี่คือเรื่องราวการผจญภัยฝ่าร้อนฝ่าหนาวของเอสเตอร์ไอ้หนุ่มน้อยอยากตอกพี่สาววงเล็บไม่แท้ของเขานั่นเองครับต้องบอกตรงว่าเนื้อเรื่องโดยย่อเนี่ยฟังดูแล้วก็ตลกติ๊งต้องปัญญาอ่อนดีใช่ไหมครับผมก็คิดแบบนี้ตอนแรกที่ผมเล่นนะครับแต่พอยิ่งเล่นลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ต้องตกใจกับความ dark ที่ซ่อนไว้ข้างใต้นะครับเปรียบเสมือนเค้กก้อนหนึ่งที่ layer ด้านบนนั้นถูกถมไปด้วยความปัญญาอ่อนติ๊งต้องความตลกโปกฮา service ต่างๆนานานะครับแต่พอ layer ด้านใต้เนี่ยแฝงไปด้วยความ dark ความหม่นและความสิ้นหวังนะครับมันเป็นอะไรที่แบบไอ้คิดมันกระอักกระอ่วนยังบอกไม่ถูกเอาล่ะเรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียกันเลยแล้วกันนะครับข้อดีข้อแรกครับหนีไม่พ้นเรื่องของความภาพสวยของเกมนี้นะครับ CG ทุกฉากคุณภาพทุกอันจริงๆครับบวกกับลายเส้นสายอนิเมะเต็มเป๊ะนะที่เหล่าบรรดาโอตาคุเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องใจละลายกันทุกคนครับผมเองก็หนึ่งในนั้นรู้สึกว่าโอ้ลายเส้นเขาดีมากเลยชอบจริงๆครับข้อดีที่2คงจะหนีไม่พ้นเรื่องเสียงพากย์นะครับผมไม่รู้ว่าเขาไปสรรหานักพากย์มาจากไหนอีกแล้วนะแต่ว่าผมมองอย่างนี้ว่าทุกเกมครับที่เป็นเกมเสียวของสไตล์ญี่ปุ่นนะถ้าเกิดว่ามันมีเสียงพากย์เนี่ยเขาจะต้องลงทุนกับนักพากย์อย่างจริงจังครับและเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ลงทุนกับนักพากย์อย่างจริงจังเพราะว่าฉากพากย์แต่ละฉากนะครับสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นแล้วลืมภาพจำจากเกมสไตล์ฝรั่งไปเลยนะที่แบบมีเสียงพากย์แต่ไปเอา AI มาพากย์เนี่ยมันสู้ไม่ได้เลยกับเกมนี้นะครับที่ว่านักพากย์เขาใส่อารมณ์จริงๆตั้งแต่ฉากพูดยันฉาก เลยนะครับ ข้อดีต่อไปก็คงหนีไม่พ้น gameplay ที่เขามีให้เราเล่นนั่นแหละครับ gameplay มาในรูปแบบของ RPG Turn Based เปิดโลกนะครับ คุณฟังไม่ผิดครับ เกมนี้มีทั้งความเป็น RPG มี Turn Based และก็มีเปิดโลกขนาดย่อมข้างในตัวด้วย ว้าว นี่มันสุดยอดเกมเสวเลยหรือเปล่าครับเนี่ย และบอกเลยนะว่า gameplay สนุกมากไม่ก๊องแก๊งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างระบบมาสัก 2-3 อันแล้วกันให้ทุกคนเห็นภาพว่าเอ้ยเขาตั้งใจทำระบบนะครับ ระบบแรกเลยเกมนี้จะ cap level นะครับ ประมาณว่าถ้าเป็นเกมอื่นใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากจะ level up เนี่ยคุณก็แค่ไปตีมอนซ้ำๆเดี๋ยวเวลก็ up เองใช่ไหมแต่เกมนี้ครับเราไปตีมอนเนี่ยเราจะได้มาเป็น EXP แทนครับซึ่งต่อให้ EXP คุณจะเกินไปแล้วเนี่ยเวลคุณก็จะไม่มีทาง up นอกจากว่าคุณจะกลับไปที่เมือง แล้วไปที่ร้าน Level Up Shop นะครับเพื่อไปรับการตาประทับเพื่อเพิ่มเลเวลทีหลังนั่นเองครับซึ่งระบบเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงอนิเมะสมัยก่อนครับที่ชื่อว่า Bleach นักล่าอสูรนะใครทันเนี่ยก็ เรารุ่นใกล้ๆกันนะครับนะซึ่งอนิเมะมันก็จะประมาณนี้เลยนะที่ว่าจะต้องไปเก็บ EXP มาแล้วเดี๋ยวไป up level ทีหลังอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเบียวดีว่ะชอบว่ะนะครับก็เลยยัดให้เป็นระบบที่น่าสนใจระบบหนึ่งครับอีกระบบหนึ่งที่ผมต้องยกนิ้วให้จริงๆก็คือระบบฆ่ามอนกากๆให้อัตโนมัติครับแน่นอนครับว่าไอเกมสไตล์ที่แบบเดินๆแล้วเจอมอน encounter อย่างเงี้ยมันน่ารำคาญครับแต่เมื่อเราเก่งขึ้นไอพวกมอนพวกเนี้ยก็โดนฆ่าโดยอัตโนมัติ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับในมุมมองผมนะและตัวเกมก็ยังมีระบบ boss field monster แดง แล้วก็บอสต่างๆ อีกมากมายเรียกได้ว่าระบบเขาไม่ก๊องแก๊งจริงๆนะครับข้อดีต่อไปก็หนีไม่พ้นเรื่องของเพลงครับเพลงเพราะมากๆเลยนะเพราะแบบสไตล์อนิเมะอธิบายไม่ถูกไอ้ด้านของเนื้อเรื่องอะอย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นเขามีมิติมากๆครับแม้ว่าดูผิวเผินและเกมอาจจะดูตลกไร้สาระนะครับแต่ถึงเวลาซีเรียสเนี่ยก็เครียดกันจริงจังนึกภาพเหมือนเค้กที่เอาความตลกโปกฮาไว้เป็น layer ด้านบนสุดนั่นแหละครับแต่ซ่อนความขมขื่นและมืดมนไว้ใน layer ด้านล่างพอเราแดกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นรสชาติที่แบบหวานอมขมกลืนนั่นเองครับซึ่งข้อดีสุดท้ายนะครับก็หนีไม่พ้นเรื่องของ dialogue แต่ละฉากที่ตัวละครเขาพูดกันนั่นแหละฮะมันสื่ออารมณ์ออกมาได้ถึงใจจริงๆครับคือก่อนที่นักพากย์เขาจะพากย์ได้ดีให้ถึงใจแล้วเนี่ย dialogue ต้องเขียนมาดีด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยกเครดิตนี้ให้กับทีมเขียนบทด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆบทแต่ละบทนี่ผมนึกว่าโอ้โหเฮียกูดูอนิเมะอยู่หรือเปล่านะครับเราไปต่อที่ข้อเสียเลยแล้วกันนะครับข้อเสียข้อแรกที่ผมมองว่ามันค่อนข้างใหญ่เบิ้มและมองข้ามไม่ได้ก็คงจะหนีไม่พ้นเกมนี้ครับฉากเซ็กส์ไม่มีแอนิเมชันนะครับแต่เพื่อเป็นความยุติธรรมของเกมนะครับจุดตรงนี้ผมมองว่ามันไม่ได้เป็นข้อเสียของเกมเลยนะครับเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วเนี่ยเกมโป๊สไตล์ญี่ปุ่นหรือ eroge นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นขาย CG เป็นหลักในฉากอย่างว่านะครับโดยที่เขาจะทดแทนแอนิเมชันที่ขาดหายไปด้วยเสียงพากย์และ dialogue ที่สุดลึกซึ้งนะครับนึกภาพไม่ออกก็ประมาณว่ามีเสียงคนครางแบบพี่จ๋าน้ำจะแตกและ dialogue ก็จะลึกซึ้งประมาณว่ามันช่างตอดรัดฉันเหลือเกินเหมือนเรานั่งอ่านนวลนางนะครับซึ่งเขาจะขายแบบนี้เป็นหลักครับและเกมนี้เนี่ยก็เดินตามรอยทางของสไตล์นี้ฉะนั้นแล้วมันไม่ได้เป็นข้อเสียของเกมโดยตรงเพียงแต่ว่ามันไม่ถูกจริตผมเฉยๆก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะได้โปรดอย่าดราม่านะครับเพราะว่าผมเองก็เล่นมาเยอะและผมก็มีการจับมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างที่ให้ผมต้องมานั่งจ้องเพ่งตัวอักษรที่พยายามอธิบายว่ามันเสวขนาดไหนในฉากกับการที่ผมได้เห็นแอนิเมชันแบบจะๆผมว่าอย่างที่2มันกระตุ้นความรู้สึกผมได้ดีมากกว่าอย่างแรกประมาณนั้นนะครับอ่ะไปข้อถัดไปครับตัวเกมครับตัวอักษรเยอะ มากๆครับ อันนี้ต้องขอเตือนทุกคนเลยที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องของการอ่านนะครับ เพราะว่าเกมนี้ตัวอักษรที่มึงต้องอ่านเยอะมากๆจริง ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าตัวเองก็มีภูมิคุ้มกันกับเกมแนวนี้มาเยอะแล้ว แต่พอเจอเกมนี้เข้าไปนะก็แอบตาลายเหมือนกันนะทุกคนครับ บางช็อตนี่คือนั่งจ้องจนแบบไอ้เหี้ยเห็นภาพแบบภาพซ้อนอะ <laughs> ตัวอักษรมันเยอะขนาดนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถนัดการอ่านนั้นก็ต้องเตรียมใจไว้บ้างครับ และข้อเสียสุดท้ายก็หนีไม่พ้นเรื่องของ grinding ที่ค่อนข้างหนักนั่นเองครับ เกมนี้มันด้วยความมันมีgameplay เราเล่นใช่ไหมเป็นสไตล์ RPG เก็บเลเวลอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามึงอยากจะตีบอสให้ไหว มึงก็ต้องฟาร์ม ไอตอนฟาร์มนี่แหละโคตร grinding เลยแต่มันก็มีทางออกอยู่ก็คือใช้ Cheat Engine นะครับก็ใช้ตัว Cheat Engine โกงเงินโกง EP ก็ว่ากันไป แต่ถ้ามึงไม่โกงเนี่ยก็อาจจะต้องฟาร์มกันจนขี้หูขี้ตาแตกกันเลยแล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นการรีวิว Evenicle สไตล์คาวบอยนะครับหากว่าตรงไหนที่คาวบอยพูดผิดไปตกหล่นไปยังไงสามารถเข้ามาเติมข้อมูลกันได้ในช่องคอมเมนต์ทุกเมื่อเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบเกมนี้มากๆนะครับมันไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ามันเป็นเกมฟ้าประทาน 10 เต็ม 10 นี้ไม่ใช่แต่ผมรู้สึกว่านานๆทีได้เล่นเกมสไตล์อนิเมะที่มีเนื้อหาผสมผสานระหว่างเกมตลกโปกฮาและก็เกมคิดเครียดซีเรียสเนี่ยนานๆกินทีมันก็รู้สึกอร่อยดีนะครับก็อยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะ แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกับเกมนี้คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับเอาล่ะวันนี้คาวบอยขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ